ถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ศาลจะสั่งวันไหนหรือครับ อยากให้คุณหมาแก่ช่วยคาดการณ์
โอเคคืออย่างนี้ วันที่ 23 พฤษภาเขาคาดกันว่าเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะหยิบเอาคำร้องของ 40 สวมาพิจารณา
ใช่เป็นวันที่เขามีนัดประชุมกันอยู่แล้ว
ฟังให้ดีนะฮะ ในการ พิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเขาแบ่งเป็น2จังหวะนะ จังหวะแรกก็คือจะรับไว้พิจารณาหรือไม่ฟังให้ดีนะพิจารณาว่าจะรับไว้พิจารณาหรือไม่ ถ้ารับไว้พิจารณา
ช็อตต่อไป
จึงเข้าสู่ขั้นตอนของการพิจารณาเพื่อนำไปสู่การมีคำวินิจฉัย โอเค แต่ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ควรรับไว้พิจารณา
จบ
ยกคำร้องหรือที่เขาเรียกกันแบบภาษาบ้านๆว่ายกคำฟ้องจบ
ยกจบก็ไม่ต้องทำอะไรต่อไม่ต้องถามอะไรต่อ
ทีนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่า คำร้องมีประเด็น
รับ
ต้องรับไว้พิจารณาเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยไอ้จังหวะนี้แหละที่ได้ทีเสียว
ต้องรุ้นกันว่าวันนั้นจะสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือว่าจะรอ
ไพ่ออกได้ 2-3 หน้า
ค่ะ
หน้าแรกก็คือ เอาละ เมื่อรับไว้พิจารณา มันก็ควรจะให้ผู้ถูกร้องก็คือนายกและพิชิตหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว เพราะมีบรรทัดฐานมาจากคดีลุงตู่
ค่ะ
คดีศักดิ์สยามชิดชอบ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับไว้วินิจฉัยรับไว้พิจารณา ระหว่างรอการวินิจฉัยรอการพิจารณา ให้คนถูกร้องก็คือลุงตู่และ ศักดิ์สยามชิดชอบหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ก็แต่มันก็มีแต่ถ้า ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า ไอ้คดีเนี้ยไม่ซับซ้อนเลยชั้นเดียวเชิงเดียว ว่ากันที่จริง7วันก็วินิจฉัยได้ หรือไม่เกินเดือนก็วินิจฉัยได้ ไม่มีเหตุ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ศาลก็ย่อมสามารถใช้ดุลพินิจได้
อยู่ที่ศาลค่ะ
อยู่ที่ศาล
อยู่ที่ศาลค่ะทุกอย่างคือการคาดเดาหมด
แล้วแต่ แล้วแต่
อยู่ที่ศาลค่ะว่าวันนั้นศาลจะตัดสินอย่างไร
แล้วแต่ แล้วแต่ ไม่ทราบสิครับถ้าคุณใช้บรรทัดฐานของคดีลุงตู่ จำได้ไหม เดือนเดียว ตัดสินเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ
เดือนเศษ
เดือนนิดๆตัดสินเลย
ใช่เดือนเศษ
ก็ถือว่าเร็วนะ
แต่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ลุงไปนะ
สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ลุงตู่หยุดไปแค่เดือนเศษๆถือว่าเป็นการพิจารณาที่เร็วมากนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ซับซ้อน
แล้วลุงตู่ก็กลับมา
ข้อเท็จจริง ไม่เยอะแยะหรือไม่มีประเด็นข้อเท็จจริงที่จะต้องไปสอบทานเลย
อืม
เหลือประเด็นข้อกฎหมายล้วนๆถ้ามันเหลือประเด็นข้อกฎหมายล้วนๆมันก็เร็ว
อันนี้ก็เหมือนกันพี่ดนัยไม่ต้องสอบไม่ต้องไปเรียกใครมาสอบเลยเอาข้อกฎหมายกลางดู
อ่ะจบ
แล้วใช้หลักกฎหมายของตุลาการแต่ละท่านรับรองมีคำตอบได้
ตอบให้ครบรูปไปเลยนะ สมมุติว่าวันที่ 23 พฤษภา ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าสมควรรับไว้วินิจฉัย
ค่ะ
พร้อมกับมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวคุณพิชิตไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนัก จะหายไปคนมันไม่สะดุ้งไม่สะเทือน
ไม่กระทบงาน ไม่กระทบ
แต่นายก
ไม่อยู่
หยุดปฏิบัติหน้าที่ แม้กระทั่งนาทีเดียวก็เป็นปัญหา
อืม
ตามขั้นตอนนะ ก็ให้รองนายกคนที่หนึ่ง
พี่อ้วนภูมิธรรม
รักษาราชการแทน
เหมือนสมัยลุงตู่ไงลุงป้อมก็รักษาการนายกแทนไง
เหมือนลุงตู่ เหมือนลุงตู่
โอ้โหช่วงนั้นแข่งขันมากเลยตอนรักษาการ
ช่วงที่ลุงป้อมขึ้นมารักษาการนายกแทนลุงตู่ในช่วง1 เดือนกลมๆนะ
โอ้ลุงป้อม
โอ้โห
active มาก
มีคำสั่งเยอะมากเลย
active มากแข็งแรงมากประชุมเดินแบบเป๊ะ
รีบสั่งรีบสั่งแทบตายรีบสั่งแทบตาย เพ
ๆอย่าแซวลุงอย่าแซวลุงเยอะ
ราะช่วงที่ลุงตู่อยู่ลุงตู่ไม่ยอมสั่งให้
อืม
อ่ะต่อโอเค
ก็ต้องลุ้นกันลุ้นกันนะคะไพ่ออกได้หลายหน้าใช่ค่ะ
ตอบแล้วนะตอบแล้วนะ ตอบแล้วนะครับ
อืม
อ่ะ สมมติต่อไปสมมติว่า ตกเก้าอี้
อืม
สมมติว่าตกเก้าอี้ สภารัฐสภาก็คงต้องโหวตนายกกันใหม่ ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร โหวตนายกกันใหม่ พรรคเพื่อไทยเหลือใครเป็นตัวเล่นเหลือใครเหลืออุ๊งอิ๊ง
อืม ก็เหลืออุ้งอิงเขาบอกว่าอาจจะต้องผลักดันอุ้งอิงออกมาก่อนเวลาอันเหมาะสมหรือไม่
อาจารย์ชัยเกษมอาจารย์ชัยเกษม
อืม
อาจารย์ชัยเกษมเนี่ยโดย
โอเคแล้วใช่ไหมสุขภาพตอนนี้
ลำบาก ไม่ไหว
ใช่
ด้วยความเคารพนะถ้าจะเข็นเอาอาจารย์ชัยเกษมขึ้นมาก็ด้วยเหตุผลเดียว
ขั้นเวลา
ขั้นเวลานั้นก็หนึ่ง แต่อีกเหตุผลที่สำคัญกว่าคืออะไรนะ คุณแม่ไม่ยอม
ไม่ยอมให้คุณอุ้งอิง
คือยังไงจะเป็นจะตายยังไงคุณหญิงอ้อไม่ยอมให้ลูกสาวมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
นี่เขาถามมาเป็นแผนคุณทักษิณหรือเปล่า จะเด้งนายกแล้วลูกสาวขึ้นมาแทน
โอ้ย ด้วยความเคารพอย่าไปซับซ้อนขนาดนั้น ไอ้เรื่องพิชิตชื่นบานมันเป็นเรื่องของการ ดูแลคนในบ้าน มันเป็นเรื่องของการดูแลคนในบ้านมันเป็นเรื่องของการปูนบำเหน็จมันก็แค่นั้นไม่มีอะไรซับซ้อนบนความเชื่อว่า พิชิตเป็นนักกฎหมายที่ใช้ได้ เชื่อว่าข้างตัว คุณเศรษฐาต้องมี
มือกฎหมาย
มือกฎหมายที่เชื่อได้ทั้งมือและเชื่อได้ทั้งใจ
อืม
อยู่ข้างๆตัว
มั่นใจอ่ะ มั่นใจต้องเป็นที่มั่นใจได้อะอยู่ฝ่ายตัวเองตลอด
ไม่ใช่เชื่อมือเพียงอย่างเดียวต้องเชื่อใจด้วยต้องเชื่อใจด้วย
ต้องเชื่อมั่น สำคัญกว่านะ เชื่อมั่นเผลอๆสำคัญกว่าฝีมือ
โอเคมันก็หลายปัจจัยประกอบกันแต่คราวนี้มันไม่ได้ซับซ้อนหรอก คงไม่ใช่วางแผนโอ้ยหลายชั้นเสียเหลือเกิน ก็ขู่เข็นให้คุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตเพื่อให้คุณพิชิตกลายเป็น สายล่อฟ้าและเพื่อให้ฟ้ามันผ่าลงคุณเศรษฐาและเพื่อให้คุณเศรษฐาไปและเพื่อให้คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นนายกไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นหรอกไม่มีไม่ซับซ้อน
บางเรื่องไม่ได้ซับซ้อนหรอก
ไม่ได้ซับซ้อน
อย่าไปคิดว่าคุณทักษิณเขาจะซับซ้อนทุกเรื่อง
ไม่ได้ซับซ้อนแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นสมมติว่าถ้าตกเก้าอี้อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้อะไรก็เป็นไปได้เว้นแต่ข้างหลังเขาพูดกันจบ
อืม
ปัจจัยที่พูดกันข้างหลังแล้วจบเนี่ยมันมีอยู่กี่เหตุมีอยู่กี่ปัจจัยและใครสามารถทำให้คุยกันแล้วจบหลังบ้าน อันนี้น่าสนใจนะผมไม่กล้าพูด ผมไม่กล้าพูดจริงๆผมพูดได้แค่นี้ผมไม่กล้าพูดจริงๆแต่คราวนี้คืออย่างนี้สมมุติว่าตกเก้าอี้ ก็จะต้องโหวต เลือกนายกกันใหม่
ค่ะ
ทีนี้การโหวตเลือกกันใหม่พรรคเพื่อไทยเหลือใครอ่ะ
ตามบัญชี
เหลืออุ๊งอิ๊งเหลืออาจารย์ชัยเกษม
อ่ะ กับอาจารย์ชัยเกษม
คือถ้าอาจารย์ชัยเกษมถูกเข็นขึ้นมาเป็นนายกก็บอกได้อย่างเดียวก็คือเป็นนายกโนมินี คนทำงานตัวจริงจะซ้อนอยู่ข้างหลัง ถ้าเป็น solution นี้นะ สองอย่างอย่างแรกอุ๊งอิ๊งยังไม่สุกงอมพอ
อืม
แต่เรื่องที่สำคัญกว่านั้นอย่างที่ผม intro ไปแล้ว คุณแม่ไม่ยอม
อ้าวจริงเหรอตอนนี้ยังไม่ยอมอีกเหรอ
ไม่ยอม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 
คุณอุ๊งอิ๊งนี่ออกมาโลดแล่นทางการเมืองได้นานแล้วนะ
ไม่ยอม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  ไม่ยอม แต่ก็ไม่รู้สิแต่คืออย่างนี้ คุณแม่ก็ยังไม่ตกลงปรงใจสักเท่าไหร่ขณะเดียวกันอุ๊งอิ๊งก็ยังสุกงอมไม่พอ และบริบททางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองในภาพรวมๆมันก็ยัง คลุกคลิกคลุกคลิกอยู่นะ
ไม่นิ่ง
ดังนั้นทางออกเป็นไปได้ว่าก็ตั้งนายกโนมินี แต่คนทำงานนะ ก็ เป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
มันอาจจะออกมาอย่างนี้ก็ได้นะ
ออกหน้าคนนึงแต่คนทำงานมีคนซ้อนอยู่ข้างหลังทำทุกอย่าง
หลายคน คิดหลายชั้นคิดไปไกล 40 สวสร้างสถานการณ์เพื่อสร้างโอกาสให้กับลุงป้อมด้วยความเคารพ
โหมาไงข่าวนี้ อืม
บังเอิญใน 40 สวเนี่ยมีสวสายลุงป้อมอยู่ด้วยถือว่าเท่านั้นแหละ
สายลุงป้อม อืมมีทั้งสองลุงเลยเขาบอกมีทั้งสายสองลุง
3ลุงไม่ใช่
เอาสามด้วยเหรอ
สองลุงและสายอิสระ
อ่าสาม
คือสายอิสระเนี่ยสายอิสระมักจะเป็นอดีตข้าราชการซึ่งจะมีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมจัดมาก มีความเกลียดทักษิณพูดตรงๆ คือใน 40 สวเนี่ยมีทั้งสายลุงป้อมสายลุงตู่และมีทั้งสายที่ไม่ใช่สายลุงป้อมไม่ใช่สายลุงตู่แต่
สายไม่เอาทักษิณ
ไม่เอาทักษิณแต่ว่ากันที่จริงนะ
คือเกลียด แต่ไหนแต่ไร
พอเข้าสู่ช่วงรักษาการลุงไหนก็ไม่สามารถ control เกมได้ทั้งหมดหรอก
ใช่
ในที่สุดจะบอกว่า สายลุงไหนมันอาจจะเป็น เรื่องที่มาแต่หนหลัง
อืม
แต่ในช่วงหมดอายุบทเฉพาะการหมดอายุไข210 สวเข้าสู่ช่วงรักษาการ
บวชนายก
การที่จะมารีโมทใครอะไรอย่างไรเหมือนเดิม
ทำไม่ได้
มันทำไม่ได้เต็มที่ไอ้ลูกเกรงใจน่ะมีแต่ว่ามันไม่เต็มมือถูกไหมล่ะ
มัน คุมเกมในสภาก็จะเริ่ม
ถูกไหมล่ะ
แต่เขายังมีองค์กรอิสระไง
แต่คราวนี้
อืม
คือ250 สวที่ยังรักษาการอยู่เนี่ย โอเคเขายังมี โอเคเขาโหวตนายกไม่ได้แต่เขายังมีอีก2อำนาจนะ
อืม
อำนาจที่1ก็คืออำนาจ เห็นชอบองค์กรอิสระ
ใช่
สำคัญนะ
สำคัญมากการจะได้ใครเข้าไปนั่ง
มีอำนาจ ในการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบองค์กรอิสระนั่นหมายความว่ายังมีอำนาจในการวางตัวองค์กรอิสระ
อืม
ถ้าสามารถวางตัว องค์กรอิสระได้โอ้โห ก็เท่ากับ control เกมการเมืองได้ถูกไหมล่ะ
ขององค์กรอิสระนั้นๆได้ด้วย
เพราะองค์กรอิสระตามกติกาใหม่
รัฐธรรมนูญ
องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญของฉบับอาจารย์มีชัยโอ้โห มันยืนค้ำหัวรัฐบาลน่ะ
อืม
ถูกไหม
ถูก
องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญของอาจารย์มีชัยเนี่ยเหมือนยืนค้ำหัวรัฐบาลน่ะ
เห็นภาพมาก อืม
และถ้า250 สวรักษาการมีอำนาจในการเลือกตั้ง องค์กรอิสระ ก็เท่ากับยังมี <laughs> ไม่ต้องพูดนะ ถูกไหม <laughs> อีกหนึ่งอำนาจนั้นก็เป็นอำนาจในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน คือควบคุมการบริหารรัฐบาล ตัวอย่างเช่นเห็นท่าไม่ดียื่นสอยอย่างครั้งนี้ไง
อืม
อ่ะโอเคอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะประเทศไทยอ่ะ